นี่สามารถนั่งได้
ตอนนี้เรามาสะพานไม้แกดำนะครับ
อย่านั่งเปียก
นี่เลยสะพานไม้แกดำ
แม่ไม่ต้องไปอันนั้น
นี่สะพานไม้แกดำนะครับเป็นจุดเช็คอิน นะครับที่สำคัญของ มหาสารคามเลยอยู่ที่อำเภอแกดำนะครับ สองสาวถ่ายครับตัวอะไรเนี่ย
กบ
กบอบอบ
ค่ะ กบมีจมูก หนูอยากไปตรงโน้นนะหนูอยากโน้บ้านคนนี้ ไม่มันไกล กลัวตุ๊กตาตกใช่เนี่ยมันน่ากลัวเนี่ย มันไกลมาก แม่หนูเริ่มจะหนาว
ยืนตรงนี้ก่อนแป๊บเดียวอ่ะ
ทำท่าเดิน